No fucking regrets! This was the last time that you read your nasty tracks. This was the last time that you oh fuck this dick. All the days we spent have been a goddamn.
สวัสดีครับนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม Morethirteen อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสำรวจหมายนะครับ ด้วยเนื่องจากว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมมางานแต่งเนาะแล้วก็ได้มาเจอกับ เอ่อเป็นเหมือน อทางลาดสะพานนะครับ จะเดิน street นะ แล้วก็จะมาลองเช็คหมายด้วยนะครับ วันนี้อุปกรณ์ที่ใช้นะ ก็จะเป็นสาย พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ ช็อคหน้าก็ สามสิบ ปอนด์นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปดูผลงานกันนะครับ ว่าจะได้ผลงานหรือเปล่านะครับ ไปติดตามชมกันครับผม เดี๋ยวนี้เรามาลอง เทสหมายกันด้วยนะครับ ว่าจะมีตัวตามกัดหรือเปล่า ตีย้ำเข้าไป โอ้โหหมายสวยมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองเน้นใต้ซุงกันดูนะครับ ไม่ได้ดูตารางน้ำนะครับ มาก็ เวลาว่างก็ใส่เลย <laughs> โอ้ยหมาเห่ากันเกลียวแล้วครับ เดี๋ยวไปก่อนดีกว่าครับ ลองดูครับหมายนี้ แล้วน้ำขึ้นเต็มเอียดเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ตารางน้ำไม่ได้ดูเลย เงียบ เงียบเลยนะครับตอนนี้ เราก็ดูตารางน้ำอะไรกับเขาไม่เป็นด้วยนะครับ ถึงก็ใส่เลย มีตัวไม่มีตัวไม่รู้ใส่เลย ตรงนี้น่าจะมีตัวนะเพื่อนๆเนาะ ถอยเล่นๆนะแปะตลิ่ง โอ้โห ยัดไม่รู้จะยัดเข้าไปยังไงนะครับเพื่อนๆ ไม่มีตัวมากันเลย โอ้โห จะไม่มีออกมากัดอะไรบ้างเลยหรือไง <laughs> โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใหม่ดีกว่าครับ ตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับ <laughs> แม่ ไม่มีตัวออกมากัดเลยเนาะ มีสักบึ้มหนึ่งคงดีนะเพื่อนนะ โอเคครับเพื่อนๆก็เมื่อเช้านะครับใช้เหยื่อ skipping ไปแล้วนะครับก็ยังเงียบนะครับถามคนแถวนี้เขาก็บอกว่าไม่ไม่มีเนาะชะโดหรือว่าช่อนจะหาตัวได้ยาก ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังนั่งพักอยู่นะครับแล้วก็ประกอบ ชุดเท็กซัสเล็กนะครับ <laughs> แล้วจะเดินกลับแล้วเพราะว่าเดินมาไกลแล้วก็หมายนี้เราไม่เคยมาเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า มันจะมีตัวหรือเปล่านะก็ลองพยายามเต็มที่แล้วก็ถือว่าเรามาฝึกฝนแล้วกันนะครับเพราะว่า Street Fishing เนี่ยมันต้องใช้เทคนิคหลายอย่างเนาะ ก็ถ้าไม่ไม่ชำนาญจริงๆก็จะตีไม่สนุกเนาะแล้วก็ด้วย สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ เหยื่อกับคันแล้วก็สายนะครับ รอก มันต้องแมทด้วยนะมันจะถึงจะตีแบบ street สนุกนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันแล้วกันเดี๋ยวขอพักก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้โห แดดร้อนมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูตารางน้ำไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ พูดอยากออกก็ออกมาเลยนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันแล้วกันนะครับอาจจะไม่มีปลานะครับแต่วันนี้ได้เทคนิคอะไรเพิ่มอีกหลายอย่างเลยนะครับไปติดตามชมกันต่อครับผม ฝนตกแล้วครับพี่น้อง อีกไกลนะครับกว่าจะถึงรถ ไม่เป็นไร อย่าไปเรื่อยๆ ตกก็ตกไปฝน โอ้ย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  เฮ้ย ฝนอย่าเพิ่งตกดิ ขอก่อนสักตัวได้ไหม โหตะกี้กำลังพุ่งออกมากัดเลย พระเจ้า โอ้ยกำลังกัดเลยครับ ฝนตกหนักแล้ว อีกไม้หนึ่งก็ไม่ได้ ก็ <coughs> คงต้องลาเพื่อนๆไป แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้จะไปหาหมายที่ไหนแล้วนะครับ แถวบ้านนะครับ ออกมาฝึกดูแล้วกัน แหมมันน่าจะมีสักตัวนะ โอเคครับเพื่อนๆยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆออกมา ยืดเส้นยืดสายหน่อย จะหาปลาช่อนนะ <laughs> โอ้ยยากจริงๆนะครับ แล้วดูตีนะ ถ้าสมมติว่าปลากินเนี่ย ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่าเลย <laughs> ขอให้กัดไปก่อนนะครับ โอเค